โอ เค
Let's go.
โอเคทุกคน สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมนะตาม วันนี้ก็จะมา เล่นเกม Roblox นะครับผม map Criminal Life
โอ้โหเจอตำรวจ2v1
เกม คือแบบนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆ Jailbreak นะครับ แต่ว่า Jailbreak สนุกกว่า แต่อันนี้เนี่ยมีหลายอาชีพนะครับ Jailbreak มีประมาณ สองอาชีพสามอาชีพมั้ง เออแม็ก
ไม่ใช่ละ มีห้าหกอาชีพ
เออ อันนี้มีประมาณกี่อาชีพขอดูหน่อย โอ้โห มีเพียบเลยทุกคน แล้วเป็นคนธรรมดา เป็นโจร เป็นตำรวจ เป็นทหารเอ้ย ไม่มีทหาร เป็นนักดับเพลิง เป็นนู่น เป็นนี่ เป็นนั่นโอ้โหเพียบไปหมดเลย ตอนนี้ผมเป็นโจรครับปล้นของอยู่ต้องการของ อ่ะ คุณนาวาครับฮัลโหลรีบปะเนี่ย
แป๊บนึงครับ ตอนนี้ผมกำลังฆ่าตำรวจใครอยู่ไม่รู้ เขากำลังจะตาย
อ่ะ
เขากำลังจะตาย
ตอนนี้เรากำลังปล้นของอยู่ ปล้นทองปล้นทอง มา
ตายเรียบร้อย ตำรวจตาย เราจะเอาปืนใหม่ละ เรา reset ละอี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 
อีผมมี 5,000ถ้าผมซื้อไปผมต้องเหลือ
ปืนใหม่
4,000เอ้ย 2,000เอ้ย 1,000
หาปืนใหม่ โอ้โห แรงกว่าเดิม พลังมันเท่าไหร่อ่ะ28กับ25มันต่างกันตรงไหน โอ้โหปืนลั่น
โอ้ปืนอันนี้ power 2เองเหรอ
อุ๊
โอ้ผมต้องมีเงิน14,000ผมอยากได้ปืนใหม่แล้วอ่ะ แต่ว่า เฮ้ย รอด้วยสิคุณ
เดี๋ยวผมจะไปหาลายต่อไปอยู่ไหน
เหยื่อรายต่อไปคือใครครับทุกคน
คนต่อไปคือเฮ้ย
ขอไปปล้นธนาคารก่อน สองเสาปล้น
มี hard ไหม ซี่ oh no
ซิงครับซิงเมื่อกี้ปล้นธนาคารสำเร็จแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เจอตำรวจเต็มๆเลยครับ
ตอนนี้ปล้นที่นี่ได้ไหมเนี่ย อ๋อนี่มันร้านขายของปล้นไม่ได้
โอ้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 ย
โอ้ยไปแต่งบ้านโมเตลล่ะปล้นได้ไหม
บันรัน รัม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 
ตำรวจอยู่หน้าเลยอ่ะ
รัม อืม
ตำรวจอยู่ข้างหน้าเลย อันนี้ผมแต่งชุดเป็นตำรวจเลยนะครับปลอมตัวอยู่
บาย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 เอาแย่
เข้าก่อน
ยิงมันยิงมันโอ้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 ข้างหลัง
เข้าพิพิธภัณฑ์ก่อนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ๊ย อันนี้
บาบาบอย บาบาบอย
ผมสอยแบบเซียนมาก
Let's go.
อุ๊ยไอ้ในนี้เพียบเลยอ่ะ แต่ว่า
ตอนนี้
โอ้โห
ตอนนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์
เฮ้ยนาวามาที่ museum ดิพิพิธภัณฑ์อ่ะ ของ ดีมากอ่ะ ได้ทีละ500อ่ะ
อ้าวเดี๋ยว นายก็อยู่ที่นี่เหรอเนี่ย
อ๋อฮะ
โอ้โห
โอ้ได้ทีละ 500โคตรดีเลยอ่ะ
มัน ขุดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
แต่เรา crowbar โคตรกากเลยอ่ะ ไว้ค่อยมาดีไหมเนี่ย
ไม่รู้อะ
ไว้ค่อยมาดีกว่า เดี๋ยวไปซื้อ crowbar อันใหม่มาก่อน
โอเคปล้นหมดละ let's go ไปที่ต่อไปดีกว่า
ผมได้ achievement อะไรอ่ะ โอเค ซื้อ crowbar อันใหม่มาแล้ว
เชียว
ได้เวลาปล้นครับทุกคนนะ
หาตำรวจรายต่อไปตอนนี้น่าจะฆ่าไปได้ เยอะมากอะแค่รวมตั้งแต่เพิ่งเล่นโอ้โห ตำรวจอีกแล้ว
หาของดีๆก่อน
นั่นไงตำรวจตำรวจ เนี่ยตำรวจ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 เนี่ยตายได้
ปล้นบ้าง
ตายได้ละ
rank hard โอเค
เอา
rank hard
เฮ้ยมีหาด้วยเหรอ
มี
หาอยู่ไหน
สีแดงสีแดงอ่ะ
ไม่เห็นเลยอ่ะ
กดที่ map สิ
ก็กดที่แมปแล้วไม่เห็นมีอ่ะ
เอาไม่รู้เลยเดี๋ยวเราขอไปปล้นก่อนแล้ว
เดี๋ยวอยู่ไหน เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้อยู่ใกล้ๆไทม์เอาโห
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเหมือนเราเห็นน่ะ
ไปไหน
โอ้ยอยู่ตรงนี้
กำลังไป
ตรงนี้ร้านขายเบอร์เกอร์ อ๋อ rank hard ที่ว่ามันก็แค่ 500อ่ะ
ขายโอ้โหตำรวจ
แค่500เองโคตรแย่
เออมันก็ไม่ได้ดีมากหรอกไหนอะเนี่ยเหรอ ใช่ไหมใช่
โอ้ นึกว่าจะได้ทีละ3,000แย่เลย
โอเคช่วยกันขุด
เฮ้ยอย่าช่วยกันขุดดีเราได้ตังค์น้อยนะ
รอ เราก็ไม่รู้
เราได้ตังค์เราเมื่อกี้เราได้ทีละ50เอง
โอ้โห อืม เราเอาที่ปกติก่อนก็ได้อาตามเรามา
เออเอ้ย
เฮ้ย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 รถคว่ำโอ้โอ้โอ้ล้อจมดิน
นิสัยโจรคนนี้ไม่ได้ธรรมดาเลยนะครับนิสัยโจรสตาร์โทเวอรี่นะตามลูกศรสีเขียวไปเลยทุกคน
ล้อจมดิน
เจอรถไฟเจอรถอันนี้ เราทำอะไรกับมันไม่ได้เหรอ
ไปตำรวจเหรอนะ
โหตรงนี้ที่ปล้นเยอะเลยอ่ะ
ตำรวจใช่ไหม ตำรวจตำรวจจริงด้วย
สุดยอด
ตำรวจใช่ไหมตำรวจใช่ไหม
โหที่ปล้นเยอะมากสุดยอดเลย
ไหนตำรวจ
คราวนี้สอยแบบ เดี๋ยวค่อยเผาฮะขอปล้นให้เสร็จก่อน เดี๋ยวปล้นเสร็จแล้วค่อย
ตายยิง
ปล้นให้หมดนะ
เอาดิเอาดิ
ต้องการตังค์
เอาโอ้ยรถหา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 ย
ไปละ เลเวล1 phone นะเลเวล1 document อ่ะ อันนี้ด้วยมาปล้น เสียดายคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ปล้นไม่ได้ ผมจะบอกว่าคอมพิวเตอร์ของโจรคนนี้เนี่ย
โอ้ ยทำไมมันยิง
มันโคตรกากเลยต้องการคอมพิวเตอร์แรงๆไปเล่น
เออ
แต่คอมพิวเตอร์บ้านผมก็ไม่ได้กาก
ตอนนี้กำลังฆ่าคอมพิวเตอร์ตำรวจอยู่เอาดิเอาดิ
แต่คอมพิวเตอร์ผมก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะมันก็ไม่ได้แรงมาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขายิงเฉียว
แต่มันก็พอเล่นเกมได้ถูกไหม
ก่อนเดี๋ยวก่อน จะตายละ
ไม่ใช่ว่าเล่นเกมไม่ได้เลยการ์ดจอ GTX แนะนำนะ RTX ดีกว่า
ตายเรียบร้อยไอ้คอมตายเอ้ยเอ้ยเอ้ยใครยิงเฉียวใครยิงเฉียวครับ
เออ
ใครอ่ะ
ปล้นก่อนแล้วค่อยเผา
อ๋อ
เมื่อกี้เผาก่อนค่อยปล้นไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปล้นเอ้ยไม่ใช่เผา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 ครับทุกคนนะมันดีอย่าง jailbreak ก็คือเราสามารถไอ้นี่ได้ สามารถปล้นได้ใน jailbreak ทำไม่ได้
โอ้โอ้โอ้หมดละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมโดน damage โดนได้ไงอ่ะ นี่ที่อันตรายมันโดน damage ได้
ตาย ตายแล้วครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ fire start ไปแล้วครับผม
ไอ้นี่เดี๋ยวก็โอ้ย
หนีแล้วครับ ไปแล้วครับหนีแล้วครับ
เดินเดินให้
แต่เวล1อะไม่มีเวล hard เลยอะ
โอ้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 สู้กับตำรวจอยู่
เดี๋ยวผมไปหาอะไรซื้อก่อนเพราะว่าไม่มีอะไรให้ซื้อ
มาแล้วมาแล้วยังอยู่ในแมปไหม
อยู่
ยังอยู่
โอเค
ปล้นกันดิ
ตอนนี้ยิงตำรวจตายรัวๆตอนเนี้ยตอนนี้ตำรวจตายรัว
มาขอ add มาก่อนได้เปล่า จะได้เจอสัญลักษณ์
ฉันอัดคลิปอยู่อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ฉันอัดคลิปอยู่ ทักทายท่านผู้ชมก่อนดิคุณผู้ชาย
ๆโอ้โอ้ตำรวจมาอีกแล้ว โอ้2v1ครับ2 v โอ้ยอย่าเอา3v1เราไม่เอาเราไม่ชอบสาม
เออแล้วอย่างนี้ใช่ไหม
ลนวัน
โอ้โห ขี้โกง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 
ก่อนหน้านี้นายยังเอาสามมารุมเราเลย
เราไม่ได้ใช้สักหน่อยเพื่อนมันทำเองหยุด
ก็คนนี้ก็ทำเอง
ฆ่าเราได้แล้ว หยุด
ก็คนนี้ก็ทำเองอ่ะก็คนนี้เขาก็ทำเอง
เราเกี่ยวอะไรไม่เล่นเกมนี้ละ
อ๋อ
เฮ้ยเล่นต่อสิเรากำลังอัดคลิปอยู่อ่ะกำลังได้คิวเลย
โอ้ย
ขี้โมโห
ยังไงยังไงเราก็ไม่แอดขวัญข้าวละโอ้ย
โอ้อะไรอ่ะ
โหกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ก็เขามาเองอ่ะ
อายแตกโอ้ผมเมื่อกี้ยังสบายสบาย
เรา มันไม่ได้ผิดที่เราจ้ามันผิดที่เพื่อน
ก็เพื่อนเราก็ผิดนะใครไม่รู้อะอยู่ๆก็โผล่มาใครจะรู้ล่ะ เฮ้ยอยู่ๆเขาก็โผล่มาใครจะรู้
เราบอกเลยว่านั่นมันดูเบื่อมาก
ที่ธนาคารโอ้โหที่ปล้นเยอะมากอ่ะ
อุตส่าห์ได้เงินโอ้โห เสียหายไปเลย เงินหายไปหมดเลย
โอ้มันก็แค่
โอ้ my god เงินหาย gaming
อย่าล้อเลียนพี่คัชชา ไม่งั้นเดี๋ยวโดน YouTube ร้องเรียน
ยังไงก็ไม่ล้อเลียน แต่ประเด็นคือเกลียดเกมนี้ ได้
โอ
ตัดห้นัก ขอตัดหนักกว่าเดิม ตาย
เราของ
โอเป็น
หนึ่ง
นาย
บอย เออ เข้าไป
เดี๋ยวจะแค่ตำรวจตายหนึ่งเราจะบอกว่าตำรวจตายหนึ่ง จะได้รู้ว่าฆ่าตำรวจหรือไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสบาย เฮ้ยแบบ easy มาก ชอบชอบชอบการขโมยได้ตังค์
ไหนทามมีปืนแหละเยอะกว่าเรายังอ่ะปืน
มันข้าวอย่ามายุ่งนะ เราสู้กับตำรวจอยู่
เราจะรู้ได้ไงนายอยู่ไหนอ่ะหูนายอ่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ใครจะรู้ว่านายอยู่ไหนอ่ะนายอ่ะไม่แอดเรา
ทองทอง
ไม่โกง
ตังครับตัง ดูเพื่อนดิ เพื่อนก็ขุดเหมือนกันเลย ไปจ้า
ตำรวจกระจอกอะเอาดิจะปีนใช่ไหม
ทาม
แตกเลย
โอ้โหมันจะ
ทามทามทาม
พูดเบาๆก็ได้มีทำพูดเบาๆก็ได้ไม่ได้พูดดังขนาดนั้นหรอก
จับเรามันจะจับเรา
ทามทามขอจัดการทามได้เปล่าเพราะว่าทามมีปืนแรงกว่าเราแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้ย
เราตำรวจของโจรปืนเราแค่ power 5 เองอ่ะ
อ๋อ
power เราก็น้อยปะ power เรา28น้อยปะล่ะ
น้อยมาก เยอะมาก
ของเรา
เออ ก็
น้อย
เดี๋ยวเราให้ดูปืนที่แรงที่สุดอ่ะ
เราจำไม่ได้
น้อยมากนาวาน้อยมาก น้อยน้อยแปลก
ปืนพลังเรา28แต่เยอะสุดคือ
มีทำไข่เจียวเองนะ
150
ทำขี้เกียจทำ
เยอะสุดคือ 150บอกเลย
นะว่ามาเดี๋ยวนี้เลยขอแอดเดี๋ยวนี้
เราบอกเลยแค่นาย add เรานะเราของขึ้นแบบโหด OMG อ่ะ
อ๋อกลับมาที่เดิมทำไมเนี่ยสถานีโจร เปลี่ยนสถานีตำรวจทำไมนี่สถานีโจร โอ้ยผมยังไม่ทันได้จัดการตำรวจเลยต้องไปจัดการตำรวจอีกแล้ว เฮ้ยนี่ไง
ตายหนึ่งตำรวจตายหนึ่ง
ตำรวจแล้ว เอาว่าจะจัดการซะหน่อย
เฮ้ยนายไปจัดการนู่นก็ได้นู่นมีอยู่เฮ้ยไอ้นี่ก็มีอ้าวขวัญข้าวขวัญข้าวเดี๋ยวก่อน
โอ้ไม่มีแรงโปรเลยอ่ะ
ไปแล้ว
ไม่มีแรง ไอ้นี่เลยแรงมาก
แล้วไปแล้ว โอ้โอ้โอ้รถกระเด็นรถกระเด็น
นาวาหาย
เอาแล้วทุกคน
ไม่เอาอย่าอย่า
อย่าอะไร
ยิงไม่ได้แต่อย่าจับเราเราอุตส่าห์มาอยู่ตรงนี้
โอ้ โหนาวา
ก็บอกให้อย่ามายุ่งแค่ยุ่งก็จะตาย
ก็นาว
ไง
งั้นนาวาแอด
เท่ไหมล่ะ ปล้นของ
โอ้
รับร้อยแล้วก็
ถ้ามายุ่งเด็ดขาดขวัญข้าวไม่งั้นเดี๋ยวนายจะโดนอีกรอบ ไปละ เฮ้ยขวัญข้าวบอกอย่ามายุ่ง
ลุงแน่
นี่ครับทุกคนนี่คือคน
เมื่อกี้นี้นายจัดการ
นี่คือคนไม่เชื่อฟังเพื่อนครับอ่ะให้ดูเป็นตัวอย่าง
อ่ะทุกคนนะ
ก็นายยังไม่ add เราเลยอ่ะที่นายยังไม่
เออ
add เราเลยเฮ้ย
เฮ้ย อัดมากี่นาทีแล้วขอดู
ก็เพราะนายวางแผนจะฆ่าเราใช่ไหมล่ะ
อ๋ออัดมา 12 นาทีแล้ว
โอ้ที่นายยังฆ่าเราได้เลยอ่ะเรายังไม่ว่าเลยนายฆ่าได้
โอ้ยมีงาน criminal แล้วมันมีตังทองด้วย
ตลกมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าเอาดิเอาดิดักหน้าใช่ไหมเอาดิ จะตามหลังก็ไม่กลัวหรอก
ระวังด้วยผมจะยาวผมอยากยาวมาก
เป็นไง
อ่าอยู่นี่ใช่ไหม
ไปละ ช่วยด้วยคุณทามคุณทามขวัญข้าวคุณขวัญข้าวก็จะตามมาแล้ว คุณทาม นู่นน่ะ เดี๋ยวไอ้นี่เป็นไรเนี่ยไอ้นี่เป็นไรขึ้นรถใช่ไหมจะขึ้นรถใช่ไหมจะได้ยิง เร็วๆดิเดี๋ยวขวัญข้าวมา
เร็วๆสิ
ตามตามยิงขวัญข้าวข้างหลังโอ้โห
โหปืนแรงมาก
มาอย่าง ตายตายโอ้ยขวัญข้าวเอาอีกแล้ว
หนีก่อนครับผมโคตรหิวเลยเนี่ยไม่มีสมาธิเล่นเกมแล้วทุกคน
อัม เรียม
หิวมาก เล่นมา12 นาทีก็ต้องหิวนะครับผม
อัน baby he แจงยีฮีเดด
Come on baby come on baby โอ้โห
เข้าไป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 
Come on baby come on ลาลาลา โอ้ย เจอรถโจรแบบนี้มันจะเนียนหรอ ฮะ เจอรถโจรแบบนี้มันโคตรเนียนเลย
เรียบร้อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้นาวาไม่ add เราอ่ะ
ก็เพราะนายจะฆ่าเรานายจะวางแผนเรา
โอ้นายยังฆ่าเราได้เลยอ่ะเราไม่ฆ่า
อ่ะ
งั้นนายงั้นแอดก็ได้งั้นนายห้ามฆ่าเยอะ อ่ะ
ค่าเยอะนาวาไม่ไว้ใจขวัญข้าวแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราจะบล็อกอีกครั้งถ้านายฆ่าเยอะ
ถ้าค่าเยอะก็คือขวัญข้าวถ้าโดนบล็อกแล้วขวัญข้าวจะ add นาวาไม่ได้อีกต่อไปถ้านาวาไม่ unblock นะ
เย่
แป๊บนึงนะแป๊บข้าวก่อน
นาวาหายไปไหน ไม่เห็นสัญลักษณ์นาวาออกแบบยัง
ดูแผนที่ดิ
ในแผนที่ไม่เห็นเลยนะ
ไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวดูกระสุนให้กระสุนเห็นกระสุนยังเห็นกระสุน
อ๋อ เอ๊ะแต่ยังทำไมในแผนที่ไม่ค่อยเห็นอ่ะ เอ๊ะไปแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตำรวจขี้โกงนะมันอยู่
กลับมาแล้วทุกคนไปเอาข้าวมา
ตรงจุด save ขี้โกง โอเคไปละ
ไปไหน
ซื้อโดนัทให้ทำซื้อเบียร์กินมาด้วยนะหมดแล้ว
ตามมาใช่ไหมเนี่ย นั่นไงไม่ได้ตาม
โอ้โห ปล้นอีกเพียบเลย
ทำไมเราไม่เห็นสัญลักษณ์นาวา
พัฒนาวากันเป็นไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่ add นาวาแล้ว
ดูที่รายชื่อเพื่อนดิ
add นาวาแล้วแต่ไม่เห็น
อ๋อหรือว่านาวาหลุด
หลุดอะไร
อ๋อยังอยู่เลย สายนาวะ
ขวัญข้าวไม่เห็นเราเมื่อกี้เลือดลดรัวๆเมื่อกี้
อ๋อนี่ไงเห็นแล้ว เห็นสัญลักษณ์นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่ามา อย่ามาจับเราแล้วกันเราจะซื้อของตอนนี้เรามีอยู่2,200ซื้อสระไปละจะซื้ออะไรดี
กินไปเล่นไปไม่ค่อยถนัดเลย
อะไรดีนะสไลเดอร์หู400ไม่เอาอ่ะถังอะไรอ่ะถังโพเพนเหรอ450ถัง
ใครมาระเบิดอะไรตุ้มตั้มตุ้มตั้มวะเนี่ย
รถดำ วัด ไม่มีแสงด้วยแต่ว่าเราเคยซื้อไปแล้วจำได้แต่พวกไหนมันน่าจะไม่รู้
โอ้ไม่มีแรงฮาร์ดเลยอ่ะ
ทำไมเราไม่เห็นสัญลักษณ์นาวา
ก็นาวาเดินอยู่อ่ะเรายังเห็นเลย
เออ อ่ะเดี๋ยวเรายิงให้ก็ได้นายจะได้เห็น มาตรงแถวๆสถานีตำรวจก่อนแต่อย่าเข้าจุด save
โอเค
reset มาเลยก็ได้แล้วนายก็อยู่นอกแล้วนายจะเห็นกระสุนอยู่
อยู่สถานีตำรวจกันเหรอ
รออยู่ อ่ะ
ไหน
ดูนะ เราให้จุด save ออกก่อน
เอว
ยังไม่เห็นดีกว่า
ไปทุกคนไป
นี่ไง พอละเราไม่ฆ่าของข้าวละเราจะซื้อของต่อละของข้าวก็รู้แล้วว่าอยู่ไหน ซื้อของต่อละ ทีวีตั้ง600จริงเหรอ
ต่อไปตาเราแล้วขวัญข้าว
เราจะซื้ออะไรดีอ่ะ
มาขอดูหน่อย
เราเลือกไม่ได้อ่ะ
แล้วมันจะซื้อ
โอ้รถหมุนสปินไลท์เรา
เราซื้อข้างนอกดีกว่าเฮ้ยบันไดน่าซื้ออ่ะ ไม่ใช่บันไดไอ้นี่น่าซื้อน่าซื้ออ่ะ
จับนาวาทำไมไม่ได้อะมันไม่ขึ้นสัญลักษณ์อะ
ก็นี่มันที่ซื้อมันจะจับได้ไง
ไหนขอดูหน่อย
มันจับไม่ได้เราเคยจับคนในนั้นแล้ว
บอกว่าอย่ามาจับ
มันจับไม่ได้เลยอะ
อ๋อ แล้วยิงได้ปะ
ยิงไม่ได้
ยิงได้ ได้
เออ
เนี่ยได้เนี่ยได้เนี่ยได้เนี่ยยิงได้จะจับไม่ได้โอ้โหโอ้โหจะมาซื้อของไปยิงกันในร้านอีกโอ้โหเอาเข้าไปเอาเข้าไป มีที่กันอยู่มีที่กันมีของกันโอ้โห อ่ะ เราอยู่ตรงอาบน้ำเอาดิ
โอ้ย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 โดนไฟเผา
มาไปด้านนอกดีกว่า
General Store มีของโดไหมครับ มีของโด มี มีให้โด
ไม่ไม่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาค่ะ
ไม่ไม่ไม่
บุยบุยแบบีแบบูแบบีบี บีบี
Come on baby come on ลาลาลา
เอาดิหลบกระสุนเราให้ได้
อัดมากี่นาทีแล้วเนี่ย ถามจริงเหอะ
ไอ้ย
อ๋อ8 นาทีแล้วอัดสัก20 นาทีไม่น่าเป็นไรหรอก
รัมรัมรัม
ถ้าได้ยินเสียงปับปับปับต้องสงสัยนะ น้ากำลังตากผ้าอยู่
โอ้ โอ้ my god แอบใช่ไหม
ไอเสียงฟับฟับไม่ได้สร้างขึ้นสึนามินะฮะ
จะแอบใช่ไหม
เสียงน้าตากผ้า แล้วก็ไม่ใช่เสียงลมด้วย
ฮะ งงเลยไปดีกว่าไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปล้นหมดร้านแล้วทุกคนปล้นหมดร้านแล้ว มีตังค์9,000ซื้ออะไรไม่ได้เลย
แล้วขวัญข้าวก็จะงงเฮ้ยขวัญข้าวเราเห็นขวัญข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนอะ ขวัญข้าวอยู่ไหนขวัญข้าวปีนเห็นอยู่เห็นอยู่ <laughs> อุ้ยแต่กลิ่นท่อเหม็นมากเลยนะโอ้โหกลิ่น
ท่ออะไรอ่ะ
ใช้ได้ ตอนนี้อยู่ในท่อระบายน้ำตอนนี้
ท่ออะไร
กำลังเหยียบกำลังเดินตรงน้ำสีเขียวอยู่เหม็นมากอะโอ้โห กินจะเหมือนอึกับตดมาผสมกันแล้วก็ฉี่ด้วย โอเคเฮ้ย เราขึ้นท่อมาจากตรงไหนอ๋อตรงธนาคารอ้าวบอกทำไมเนี่ยเอ้า บอกเฉย ไม่เป็นไร รถเกิดใหม่สำเร็จเอานี่ ทำไมมาเกิดอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยมาเกิดหน้าธนาคารเลย เฮ้ย เมื่อกี้ใช่ไหม ก่อน
โอ้ยเจอตำรวจจับโจรแล้วโจรก็โดนวัด อะไรเนี่ยทำไมรถกระเด็นแบบนี้อ่ะ
นาวาอยู่ที่ธนาคารเหรอ
ลอยธนาคาร
และเราอยู่ที่หน้าร้านแฮมเบอร์เกอร์นายลองดูสิอยู่หน้าร้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่นาวาอยู่ที่ป้อมตำรวจ ได้นาวาแค่โกหกเฉยๆนาวาอยู่ที่ป้อมตำรว อันนี้เราช่วยนาวานะ
ไม่ใช่ ก็
ไหน
นายมาดูร้าน Roblox ซี่เนี่ยมีรถจอดอยู่เนี่ย
ไหนดูซิหน้าป้อมตำรวจ
ตรงร้านสีส้มอ่ะเออนั่นแหละเห็นไหมเห็นรถเราไหมหน้าคันสีน้ำเงินน่ะ
แป๊บนึงขอจับคนนี้ให้ได้ก่อน
เออ
นี่แน่ เอ๊ะอย่าเพิ่งสิท้ามันไม่ใช่ทาน
ไม่รู้อ่ะผีจับนายหรือเปล่า
ไม่ใช่ผีเราเห็นเขาอยู่บนหลังคา
ฮะใช่เหรอ
ใช่
นาย เราน่าจะอยู่ในร้านนายลองเข้าไปดู
โดนคนเดิมฆ่าแล้วเนี่ย
ไหนไม่เห็น
เราอยู่ปะ
ไม่
รถเราจอดอยู่เนี่ยรถเราจอดอยู่เนี่ยหยุดจอดอยู่
ไม่เห็นเจอเลยนะ
เหรอ
เขาแรงมาก
เราล่องหนหรือเปล่า
ล่องหนได้
เราล่องหนได้ยังไง
ไม่รู้ยังไม่เห็นนาวาเลยเนี่ยตั้งแต่เดิมเนี่ย
ตอนนี้เราก็ยังไม่เจอระดับ hard เนาะโอ้ hard ไม่มีวันเจอ มันเข้าเมื่อไหร่นายจะหาเราเจอเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เราเผลอกดอะไรไม่รู้
เอา เอาอะบรัมบรัมบ รัมบรัมบรัมบัมบัมไร
โดครับ ตอนนี้โดของก่อน
OMG that is Kwan Cow. Let's go. Empty. Oh my god. Oh my god. Hell is dead. Oh no. I got none. Oh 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 oh.
ไหนตำรวจอยู่ไหน ฆ่าสักคนดีไหม
ไปละ โอ้หวังข้าวตามมาแน่เลยไปละ
ตำรวจอยู่ไหนจ๊ะตำรวจสุดหล่อ
โอ้โหดักเลยดักใช่ไหมรู้นะรู้นะรู้นะว่าดักรู้นะว่าดัก ไปละ โอ้โหจะดักทุกทาง เอาดิจะดักใช่ไหมจะดักใช่ไหม <laughs> รถความ รถความก็ยิงได้เลยเอ้ากระสุนกระสุนกระสุน ไปละอ๋อยิงโดน ไปละ
ไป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 ฆ่าตำรวจกันดีกว่าเออ
เอายังจะยิงโดนอีก
โอ้ยไอ้นี่มันโคตรโปรเลยอ่ะ
พี่ อ้าวแล้วตัวเราหายไปแล้ว ตัวเราหายไป
อืม อืม อืม
แบมแบมบัมบัมเฮ้แบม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 บัมบัมแบมแบม แบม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 
เราอยู่ที่ไหน เข้าแอปมาแล้วจะไม่เห็นสัญลักษณ์
สงสัยมันน่าจะต้องออกเกมเข้าบูม ขวางเข้า
หืม
เราหายตัวได้ เราหายตัวได้อะเราอยู่บนรถอยู่เนี่ย
ได้
อ้าวแล้วชื่อกูหายอ้าว มันจะขี้โกงเกินไปไหม
งั้น reset
แล้วนายจะทำไง เฮ้ยเมื่อกี้
ทางเดียวครับพี่ดาหนี
รู้เป้า
ครับ โอเคไหมอ้าวนี่ไงเจอขวัญข้าวแล้วอ้าวขวัญข้าวเจอเห็นชื่อเราแล้ว
เป็นไง
อย่าเพิ
หนี่ตำรวจครับวิธีหนีตำรวจเป็นตำรวจมาซะเลย
ง แป๊บนึงเข้ามาใหม่แป๊บนึงขอเข้าใหม่ก่อนสิกำลังเข้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกดอีทำไมวะ
นี่
นายน่าจะเห็นเราเราอยู่ไหน มาหาเราได้แต่อย่าจับเราเพราะเราไม่อยากไปตอนนี้เรายังไม่ทำงานก็คือเรายังไม่เป็นโจร ครับ ปล่อยเข้าบ้านดีกว่าเบื่อ เราจะนอนละ หาก่อน มีข้าวให้กินหรือเปล่าเปิดก่อน อ๋อ ข้าวเราหายไปไหนหมดอ่ะ ข้าวเราหายอ่ะอ๋อ
อะไรนะอะไรหายอะไรหาย
ข้าวหาย ข้าวเราหายไม่ถึงในเกมโอ้ my god
โอ้ยทุกคนนะคลิปนี้ก็ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปนี้สวัสดีครับบาย
โอเคทุกคนเดี๋ยวมาเล่นต่อนะ